ผมวันนี้จะพามาดูตัวอีกตัวหนึ่งเป็นพื้นรางลิ้นไม้สักวันนี้จะมีขนาดไหนบ้างนะครับที่จะมาแนะนำวันนี้ก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม ก็อยู่ที่ชิตวาค้าไม้สาขาบางใหญ่นะครับผมหลังจากที่วันก่อนนะครับเราได้ดูตัวปาเก้ไม้สักขนาดไม่เกิน 60 เซนไปแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูตัวอีกตัวหนึ่งเป็นพื้นรางลิ้นไม้สักครับวันนี้จะอยู่ในหมวดที่ต้องเป็นพื้นรางลิ้นไม้สักที่ขนาดไม่เกิน 1 เมตร ความยาวไม่เกิน 1 เมตร ซึ่งขนาดนี้เนี่ยยังสามารถใช้กาวติดกับพื้นปูนขัดมันได้ หรือว่าติดกับวีว่าบอร์ดได้นะครับยังไม่ต้องใช้ไม้ตรง วันนี้จะมีขนาดไหนบ้างนะครับที่จะมาแนะนำวันนี้ก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม ขนาดแรกนะครับที่ผมอยากแนะนำเลยตัวนี้ผมว่าคุ้มค่าที่สุดเลยนะก็คือตัว4นิ้วยาว 90 เซนข้างหลังผมนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้ขายดีแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่อยากแนะนำคือตัวนี้นะครับราคามันถ้าเทียบนะถ้าเทียบกันตามแบบปริมาตรแล้วค่อนข้างถูกก็คือราคาตัว4นิ้วยาว 90 เซนเนี่ยราคาตารางเมตรละ 1,500 บาทแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับไม้เนี่ยค่อนข้างสวยให้มาดูไม้ก่อนอันนี้แกะมัดมาให้ดู ดูทีละขั้นตอนเลยครับ นี่ครับ คือตัวไม้หน้า4นิ้วเนี่ยมันจะมีความสวยงามของมันอยู่แล้วเพราะว่ามัน สามารถเลื่อยหลบพวกตาพวก ลายไม้ต่างๆได้ง่ายนะครับไม้จะมีความสวยงามนะครับผมแล้วก็ขนาดตัวนี้กำลังพอดี สามารถนำไปปูบนพื้นปูนขัดมันได้โดยการทากาวปูติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยมีพร้อมส่งนะฮะ ตัวไม้เนี่ยทำรางลิ้นรอบตัวตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำเป็นพื้นรางลิ้นไม้สักที่ยังอยู่ในขนาดที่สามารถทากาวกับพื้นปูนขัดมันเข้ากับตัวไม้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นเวียบอร์ดก็ได้ก็คือตัวนี้ยอดนิยมของทางร้านเหมือนกัน4นิ้วยาว1 เมตรนะครับให้ดูตัวไม้ก่อนนะฮะ นี่ครับ ตัวไม้4นิ้วเนี่ยข้อดีอย่างที่บอกครับก็คือมันสามารถหลบพวกตาพวกลายไม้ต่างๆได้ง่ายเพราะงั้นไม้จึงมีความสวยงามอยู่นะครับแล้วก็ติดตั้งง่ายเพราะว่าหน้าตัวไม้ด้วยความที่มันยังแคบอยู่อันนี้เป็นด้านหลังมันนะด้านหน้าคือตัวนี้นะครับเราจะสวยหน้าเดียวเวลาปูเนี่ยจะเอาด้านหนาปูอย่างนี้นะครับเป็นรางลิ้นรอบตัวนะครับเช่นเดิมนะครับผมลักษณะของตัวพื้นรางลิ้นเนี่ยจะต่างจากตัวปาเก้คือวิธีการเรียกของมันก็คือตัวที่ยาวกว่า 60 เซนเนี่ยเขาจะเรียกเป็นพื้นรางลิ้นหมดเลยเช่นตัวนี้นะครับขนาดยอดนิยมของทางร้านนะครับ4นิ้วยาว1 เมตรตัวนี้ได้รับความเข้าใจผิดกันมากก็คือร้านค้าต่างๆนะครับชอบแจ้งว่า1มัดเนี่ยเท่ากับ1ตารางเมตรตัวนี้เป็นตัวที่รับความเข้าใจผิดสุดเลยคือ1มัดเนี่ยพื้นที่มันเท่ากับ 0.90 ตารางเมตรนะครับผมแล้วก็เราขายเป็นตารางเมตรนะ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำสำหรับพื้นรางลิ้นไม้สักขนาดที่ยังไม่ต้องไปปูตรงนะสามารถทากาวเข้ากับพื้นปูนขัดมันได้ก็คือตัวนี้ 6 นิ้วยาว 90 เซนนะครับ 6 นิ้วยาว 90 เซนเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างอ้วนขึ้นมานิดนึงละแล้วก็ตัวไม้จะ มีความเริ่มมีลายไม้ที่สวยงามชัดเจนนะครับ เพราะไม้พวกนี้นะครับขึ้นลายไม้เพราะว่าไม้ต้องอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะเอามาทำเป็นหน้า 6 นิ้วได้นะครับ นี่นะครับข้างหลังนี่หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คือด้วยความที่ตัวไม้เนี่ยมันหน้ากว้างนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะมีตาไม้บ้างแต่เป็นตาเป็นลายไม้ธรรมชาติสวยงามนะครับ ตัวไม้ผ่านการอบแห้งเรียบร้อยแล้วทำรางลิ้นรอบตัวคัดเกรด AA นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ต้องไปปูตรงเลยใช้พื้นปูนขัดมันทากาวเข้ากับตัวไม้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สินค้าพร้อมส่งครับด้านหลังนี้เองนะครับ แล้วก็ถ้าสั่งเพิ่มไงก็แจ้งได้นะครับ สวัสดีครับอยู่กับชิตวาค้าไม้นะครับสาขาบางใหญ่นะครับ ไม้พื้นรางลิ้นอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วที่จะสามารถปูในพื้นปูนขัดมันได้ และทากาวได้นะครับ ก็คือถ้ายาวกว่านี้ต้องไปปูตรงแล้ว และตัวนี้นะได้รับความนิยมมากแน่นอนก็คือตัว 6 นิ้วยาว 1 เมตร ตัวนี้รีวิวเยอะมาก เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะมองว่าด้วยความยาวขนาดนี้ และความกว้างของไม้เนี่ยขนาดนี้นะครับ 6 นิ้วเนี่ยมันกำลังพอดี และตัวไม้ก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้ง่าย ค่าติดตั้งก็ไม่แพง แล้วก็ตัวนี้นะครับอบแห้งเรียบร้อยแล้วผ่านการคัดเกรด AA เรียบร้อยแล้วนะครับตัวไม้มีความสวยงามสีเสมอกันในแต่ละล็อตนะครับผมก็ตัวไม้อายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งง่ายนะครับ ครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับหมวดพื้นรางลิ้นไม้สักที่ขนาดไม่เกิน 1 เมตร ซึ่งสามารถที่จะปูกับพื้นปูนขัดมันหรือว่าบีว่าบอกได้โดยการใช้กาวยังไม่ต้องใช้ตรงนะครับ ก็จะมีขนาด 90 เซนแล้วก็ 1 เมตรที่แนะนำนะครับผมหน้า 4 หน้า 6 นิ้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อที่ชิตวาค้าไม้นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0984414264 หรือว่าทางไลน์ครับ @STWWOOD นะครับผมคุณยุทธนะครับ ยินดีบริการทุกท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หรือว่าเข้ามาดูหน้าร้านนะครับที่บางใหญ่นะครับผมเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกตทักไลน์เข้ามาเลยเดี๋ยวผมส่งแผนที่ให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ